สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับคนที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็น โอ้เท่จัง สวัสดีทุกคนครับ Hello everyone สวัสดี สวัสดีคนที่เข้ามานะครับ ตอนนี้ที่มาไลฟ์ก็คือ มันเป็นวันเกิดของเราเองแหละ แล้วก็ ก็เลยจะมา ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มา อวยพรทั้งหมดเลยนะ ดีใจมากๆนะครับผม ตอนนี้มีแฟนคลับของผมกลุ่มหนึ่งนะฮะ ไปรออยู่หน้าโปรเจกต์ คือผมจะบอกว่าผมเก็บโปรเจกต์ไปแล้วนะ ผมไปเก็บโปรเจกต์ไปแล้ว แต่ว่า ยุ่งอยู่เลย <laughs> ยังไม่ได้มีเวลาไปโพสต์เลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็คือผมมานั่งไล่อ่านแท็ก ในเขาเรียกว่า Twitter เลยนะตอนนี้ อ่านแท็ก เจมส์จิ 30 ปีขอให้แฮปปี้ยิ่งกว่าเดิมนะ มันน่ารักมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะ ที่ทุกคนมา อวยพรกันนะครับ คือถ้าเกิดว่าผมได้นั่งอ่านสมมติว่าผมแบบ ขออนุญาตอ่านเร็วๆแล้วกันนะ คือมันจะมีแบบหลายๆอันมากๆเลย อย่างเช่น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอวยพรนะ แล้วก็ส่วนใหญ่บางคนก็จะเริ่มแซวแล้วนะฮะ เริ่มขึ้นเลข3แล้ว เพิ่ง30เองนะครับ 30 ขวบเอง จะบอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับ ก็อยากจะบอกว่าทุกคำอวยพรนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะ เธอ30แล้วรู้สึกยังไง 30แล้วรู้สึกยังไงเหรอ ก็ รู้สึกไหม ก็ยังเหมือนเดิมนะ แล้วยิ่งทรงผมนี้ด้วย ก็เลยรู้สึกว่า ไม่เห็นจะโตเลย จริงป่ะ เห็นไหมมีบอกเลย มีคนบอกเลยนะครับ บอกว่าสุขสันต์วันเกิดพี่เจมบอกว่า30แต่หน้ายังเด็กอยู่เลย เด็กจริง 30 ปีดีกว่าที่คิด หล่อแบบตะโกนเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดในแท็กนะคือ พอเห็นหลายๆคนที่เรา ถ้าเกิดว่านับแบบ10 ปีหรือว่าบางคนเมื่อกี้ผมเห็นใน Twitter บางอันบอกว่า11 ปีอะไรอย่างเงี้ย แจ๋วมากเลยนะคือเรารู้จักกันมาแบบ11 ปีแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปีที่ เป็นปีที่10ของใครหลายๆคนนะครับที่รู้จักกันมา คือหลายๆคนก็บอกว่าอยากให้ balance ในสิ่งที่เป็นแบบว่า ดีอยู่แล้วแล้วก็ เห็นพัฒนาการต่างๆมันเป็นแบบ ความผูกพันมากเลยเนาะ เจมเห็นพี่เต้ยอวยพรวันเกิดเห็นแล้วครับแต่ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปอ่านแบบละเอียดนะตอนนี้ผมมานั่งไล่ ใน Twitter เดี๋ยวคิดว่าน่าจะประมาณสัก3 ชั่วโมงน่าจะไล่เก็บได้แบบทั้งหมดแหละ หนูคิดว่าพี่อายุ23 24เอง บ้านะบ้านะ ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก เจ้าเจมจีของแฟนคลับทุกคน ขอให้ก้าวสู่เลข3อย่างดีมีประสิทธิภาพเติบโตไปอย่างสวยงามเสมอ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องเมาท์มอยเมื่อวันเกิดเมื่อแบบ10 ปีที่แล้วก็เล่ากันมาได้นะฮะ แต่พอ เมื่อกี้ผมเห็นแบบๆเหมือนว่ามีใครขอ คลิป birthday จากพี่ก้องสหรัฐมาให้ด้วย เหมือนผมเห็นจริงๆนะ เจริญเจริญครับผมขอบพระคุณครับ น่ารักสุดๆเลย ตอนนี้มีประชากรอยู่เยอะไหมครับที่หน้าโปรเจกต์ผมไปเก็บมาแล้วนะ ผมไปแอบแวบเก็บมาตอนนั้น จริงๆก็ รอแบบ เต็มวันอยู่ ขับรถเองไม่ได้ขับรถเองครับ กำลังนั่งอยู่ พี่ก้องแต่ว่าพี่ก้องสหรัฐเขาหล่อจริง น่ารักมากเลยอ่ะ คือพอเลข30มันเลยกลายเป็น มันเป็นความน่ารักเพราะว่าพอมันลงท้ายด้วย10แล้ว วันนี้นะครับที่เรากำลังไลฟ์กันอยู่มันก็เป็น10ปีพอดีกับแฟนคลับใครหลายๆคนนะครับแล้วพอได้ยินแบบ เรื่องของการเติบโตการมาอยู่มาด้วยกันอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะ น่ารักมากๆแล้วก็อีกอันหนึ่งที่หลายๆคนก็ทวิตมาก็คือ ดีใจที่ได้เจอกันนะครับ30กำลังดีเลยครับ หน้าเด็กลงทุกปีเลยครับ อันนี้เถียงได้ยาก แต่ทำเป็นเล่นนะเอาจริงๆนะพอ30ปั๊บเนี่ย มันก็เร็วเหมือนกันนะครับ คือตอนแรกก็คิดว่ามันจะช้าแหละตอนหลังมาก็เริ่มแบบ เร็วเหมือนกันเนาะ ไม่ต้องรีบโตด้วยเหรอฮะ จริงๆไม่ได้รีบเลยนะ อ๋อ30ก็คือบอกว่าหน้าเด็กใช่ไหมพอ40หน้าเท่าอนุบาลเลย อายุสมองมากกว่าฮะตอนนั้น อ๋อมีคนถามว่าละครใหม่มาเมื่อไหร่ละครใหม่น่าจะได้เห็นกันสัก ต้นปีหน้านะครับแต่ว่า teaser น่าจะได้ teaser ตัวแรกน่าจะได้เห็นเร็วๆนี้แหละ โอ้ มาสยามไม่ได้ไปสยามครับ สุขสันต์วันเกิด10 ปีแล้วเหรอที่เฝ้าติดตามจากคุณชายหมอใช่เมื่อกี้ในไลฟ์หรือว่าใน Twitter ก็บอกว่าติดตามมาตั้งแต่คุณชายหมอนะครับจนเป็นหมอเป็นหนึ่งก็คือล่าสุด โอ้มันนานขนาดนั้นเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีใครแบบว่า มีรูปตอนเป็นหมอเมื่อ10 ปีที่แล้วก็โยนมาได้นะ ดีใจเหมือนกันนะครับที่10 ปีเรามีกันนะ ขอบพระคุณมากๆครับ เฮ้ยคอมเมนต์ใน Twitter บอกว่าเป็นประสบการณ์การเก็บโปรเจกต์ที่หน้าป้าย MBK ไปคนเดียวกรี๊ดอยู่คนเดียว น่ารักเลยนะ อันนี้แจ๋วอันนี้แจ๋ว บอกว่าให้แนะนำตัวพร้อมกับ AKA สมมติว่าก็บอกว่า สวัสดีครับผมเจมส์ครับ AKA คือ 30 แล้วไงแจ๋วปะล่ะ30 ปีที่น่าจดจำเบ่งบานงดงามดอกไม้บานแรกแย้มมันเพลงนะเนี่ย ทำสิ่งใดขอให้ได้ผลลัพธ์ 200% เกินความคาดหมาย จะให้เจอตัวจริงเมื่อไหร่ โอเค มาคุยกันดีกว่า โหเขาถามว่าละครใหม่เปิดกล้องจากที่ไหน เดี๋ยวรออัปเดตกันนะครับ อันดับแรกคือจะบอกว่า ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ทุกคนมาร่วม Happy Birthday แล้วก็อวยพรนะครับก็ขอให้ทุกคนได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ได้อวยพรรวมๆกันมาแล้วก็กลับไปนะครับเราอยากให้ จริงๆสิ่งที่ผมหวังก็คืออยากให้ทุกคนได้รับความแฮปปี้แล้วก็ความสุขเลยครับก็ ดีใจ ที่ได้มีโอกาส เจอกับทุกคนนะครับ ดีใจที่เราได้รู้จักกันแล้วก็ดีใจที่มีโอกาส ทำงาน แล้วก็ได้เป็นความสุขไม่มากก็น้อยนะครับให้กับทุกๆคนนะก็หวังว่าทุกคนจะมีรอยยิ้มแล้วก็ มีแต่ความรักอยู่รอบตัวนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน น้ำตาไหลแล้ว พูดเป็นเล่น แฮปๆนะครับแฮปๆทุกคนเช่นกันครับผม โอเค อ๋อแล้วก็ขอบคุณสำหรับโปรเจกต์ที่ผมไปเก็บมาด้วยนะครับที่หน้า MBK นะ ไม่แน่ใจว่ามีถึงวันไหนแต่ว่าตอนนี้เขากำลังน่าจะไปรวมตัวกันแล้วก็ไปเก็บโปรเจกต์แต่ดูทรงแล้วน่าจะไปกินหมูกระทะกันต่ออะไรเงี้ย น่าจะเทือกๆนั้นนะฮะ เก็บโปรเจกต์อาจจะแบบ เป็นข้ออ้างในการรวมตัวนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วอาจจะไปกินหมูกระทะกันต่อ โอ้ บอกดูไลฟ์บนเตียงผู้ป่วยเลย ขอให้หายไวๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับ เมาส์แฟนคลับ นิดหน่อยมันเป็น character ฮะ การเมาส์แฟนคลับคือ character ของเรา เพราะว่าปกติแฟนคลับก็เมาส์เราเช่นกันฮะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะเมาส์เขากลับเช่นกัน น่ารักสุดๆเลยอะ โอเคว่ากันด้วยเรื่องเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากๆอีกครั้งนะครับ สำหรับ ความรักที่มอบให้กันนะครับดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคน แล้วก็หวังว่าความสุขนี้จะมอบไปให้กับทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไป ดูทุกอย่างจริงหวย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 ก็ไม่มีครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ ไปแอบแวบๆเล่นไปนั่งคุยกันนะครับใน Twitter นะ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับรักทุกคนครับ ขอบพระคุณสำหรับ Happy Birthday อีกครั้งครับ Happy Birthday to me.